สำหรับใครที่แชร์ Netflix กับเพื่อนๆของคุณ แล้วอยากจะตั้งโปรไฟล์เป็นของตัวเอง ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามายุ่งอ่ะ เราสามารถทำเป็นส่วนตัวได้นะครับ เพราะทาง Netflix สามารถให้เราตั้งล็อกรหัสโปรไฟล์ Netflix ของเราได้ แล้วคลิปนี้เนี่ยแหละ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันกับวิธีตั้งล็อกโปรไฟล์ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ ไปดูกันเลย สำหรับแพ็กเกจปัจจุบันของทาง Netflix สามารถดูได้ถึง สี่ เครื่องเลยนะ เอาไปแชร์กับเพื่อนๆคุณเอาแล้วกัน นั่นก็คือแพ็กเกจพรีเมียม และใครที่ใช้งาน Netflix มากกว่า หนึ่ง โปรไฟล์นั้นละก็ แล้วอยากจะล็อกรหัสทำตามนี้เลยนะครับ ไปที่ netflix dot com บนเว็บเบราว์เซอร์ ผมขอแนะนำเลยในคอมพิวเตอร์ ทำผ่านช่องทางนี้สะดวก จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบเลยแล้วก็เลือกโปรไฟล์ของคุณ คลิกที่บัญชีของคุณด้านมุมขวาบน ในส่วนของบัญชีเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ จะเห็นส่วนของโปรไฟล์และการควบคุมของผู้ปกครอง เลือกโปรไฟล์ที่เราต้องการล็อกเลย คลิกเปลี่ยนได้เลย ตรงนี้เราตั้งค่าได้ทันทีเลยนะครับ เป็นตัวเลข สี่ ตัวสำหรับการเข้าถึงโปรไฟล์ของคุณแล้วก็กดบันทึกได้เลยตานี้แหละโปรไฟล์ของเราก็จะถูกล็อกทันทีจากรหัสของคุณ สังเกตได้จากโปรไฟล์ของเรานะ จะมีรูปแม่กุญแจล็อกอยู่ ตานี้แหละครับ ใครจะเข้าโปรไฟล์เนี้ยก็ต้องกรอกรหัสที่เราทำการตั้งไว้ปลอดภัยหายห่วง จริงๆการตั้งค่านี้สามารถทำได้ทั้งบนเว็บไซต์และสมาร์ทโฟนก็ได้นะ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ป้องกันเด็กดูคอนเทนต์ไม่เหมาะสมอีกด้วยนะ จะได้ไม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมได้นั่นเอง เพียงเท่านี้ก็ได้ดู Netflix อย่างสบายใจ ถ้าใครอยากสมัครก็เข้าไปที่ netflix dot com เลยนะครับ มีแพ็กเกจให้เลือกตรงตามใจของคุณเลย สุดท้ายก่อนจะลากันไปผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe Memologic แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วนะ